อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้เมย์ก็อ่ามาแนะนำครีมดีๆนะคะก็ซึ่งอ่าเป็นครีมตัวนี้นะคะ นี่เลย อ่า กันแดดไอมี่นะคะที่เมย์ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะก็คือตัวนี้เลย นะคะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าใครสนใจนะคะก็สั่งกับเมย์ได้นะคะไปแล้วนะคะ อ่านี่นะคะกันแดดไอมี่ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอ่าใครอยากรู้ใช้ดียังไงนะคะก็สั่งกับเมย์ได้เลยนะคะเนื้อครีมเป็นสีเบจนะคะเพื่อนๆนี่เลย นี่นะคะเมย์ก็จะมาทาให้ดูนะคะว่าอ่าเนื้อครีมเขานุ่ม บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะตัวนี้ทานิดเดียวก็อ่าขาวแล้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะว่ามันอ่าเกลี่ยง่ายมากๆนี่ แล้ว มันก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะอ่าป้องกันแสงแดดแล้วก็อ่า กันน้ำกันกันเหงื่อดีมากนะคะตัวนี้นะคะเมย์ก็ใช้เป็นประจำก่อนออกจากบ้านประมาณยี่สิบนาทีนะคะตัวเนี้ยอ่าทาได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะเพราะตัวนี้มันเป็นแบบ คอยปรับสภาพผิวเราให้ดูอ่ามีน้ำมีนวลควบคุมความมันขาวขึ้นใสขึ้นนะคะตัวนี้รับประกันนะคะของแท้แน่นอนแล้วก็เมย์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะจังหวัดนครปฐมนะคะใครที่สนใจก็สั่งกับเมย์ได้เลยนะคะกันแดดไอมี่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งกระปุกสามร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกหกร้อยห้าสิบบาทสามกระปุก เก้าร้อยบาทนะคะก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะคะตัวนี้รับประกันว่าไม่เยิ้ม ไม่เขียวไม่วอกตัวนี้มีประมาณสิบกรัมนะคะคือใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะแต่ตัวเนี้ย เมย์ใช้มาเดือนกว่าแล้วยังไม่หมดเลยนะคะตัวนี้รับรองว่าใช้ดีแล้วก็เหมาะทุกสภาพผิวแน่นอนนะคะตัวนี้มีเนื้อสีเฉดเดียวตัวนี้ไม่ใช่ กันแดดใยไหมนะคะตัวนี้มันเป็นกันแดดเนื้อสำลีซิลิโคนแล้วก็นุ่มบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะไม่ไม่เหมือนครีมอื่นๆทั่วไปนะคะที่จะทาแล้วจะเยิ้ม ไม่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะตัวนี้เห็นไหมคะ ก็ไม่ทำให้ก่อเกิดสิวไม่มีอาการแพ้แน่นอนนะคะส่วนใครที่คิดว่าอะทาแล้วจะแพ้ไม่แพ้แน่นอนนะคะแล้วอะส่วนใครที่ทาแล้วอะสิวขึ้นอะก็มาโทษครีมตัวนี้ก็ไม่จริงเลยนะคะเป็นที่เราล้างหน้าไม่สะอาดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆก็อย่าไป กังวลอะไรมากมายนะคะ ก่อนจะทาครีมก็ทำความสะอาดหน้าให้สะอาดนะคะ อย่าไปโทษว่าพอใช้ครีมนี้แล้วสิวขึ้นอาจจะเป็นฮอร์โมนเรามาก็ได้อะ เมย์ก็คนหนึ่งแหละที่เป็นแบบสิวขึ้น แต่ว่าไม่ได้แพ้ครีมนะคะ คือใช้แล้วมันก็เป็นปกตินะคะ สิวเซลล์ก็จะผุดออกมา ก็คือฮอร์โมนเรานะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้อ่าไม่ใช่ยับยั้งฮอร์โมนได้นะ ตัวนี้ก็จะควบคุมความมัน คือดูแลเรื่องสิวให้อ่าคงที่นะคะ ไม่ให้แบบ เกิดขึ้นมาได้อีก แต่ว่ามันไม่ได้เกิดการอุดตันนะคะ เพราะเนื้อเขาค่อนข้างละเอียดนะคะเพื่อนๆใครที่สนใจนะคะ ก็ทักแชท ทักเฟซ ทักไลน์ หรือจะโทรมาถามก็ได้นะคะ ตัวนี้มีส่งทั่วไทยนะคะ ส่ง จะส่งไปไหนก็ส่งหมดค่ะ แต่ว่า เพื่อนๆต้องดูนิดหนึ่งนะคะ อย่างบาร์ เนี่ย ตอนนี้กำลังดังนะคะ ก็อาจจะมีของปลอมมาอ่าฉะนั้นซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เมย์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ตัวนี้ไม่อ่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ปลอดปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเลขที่จดแจ้งอยู่ให้นะคะหลังกล่องอ่าส่วนใครที่อยากรู้อ่าตัวนี้อ่า สรรพคุณมันเป็นยังไงนะคะ ก็อ่านได้ที่ข้างหลังกล่องได้เลยนะคะเพื่อนๆตัวเนี้ย ราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท คือซื้อไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กันแดดไอมี่กันนะคะ วันนี้เมย์ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ